D A D channel สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องเรามีข้อมูลเกี่ยวกับสุนัขสายพันธุ์ Siberian husky มาฝากค่ะ ค่ะและสำหรับสุนัขสายพันธุ์ siberianhusky นั้นนะคะ เป็นสุนัขที่มีสายพันธุ์ที่เก่าแก่ถึงกว่า สามพัน ปีมาแล้วเลยค่ะ ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่บริสุทธิ์นะคะ มีลักษณะร่างกายที่แข็งแรง คล่องแคล่ว เต็มไปด้วยพลังค่ะ และยืดหยุ่น สืบทอดมาจากบรรพบุรุษที่อาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมอันเหน็บหนาวของไซบีเรียค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ห้า วิธีการดูแลและเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์ siberianhusky กันค่ะ โรคประจำสายพันธุ์นะคะ siberianhusky นั้นนะคะ เป็นสุนัขที่มีโรคประจำสายพันธุ์ติดตัวมาหลายโรคเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคต้อ โรคจอประสาทตาเสื่อม นอกจากนี้นะคะ ยังเสี่ยงต่อการเป็นโรคข้อสะโพกเสื่อมอีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นจึงห้ามเลี้ยงน้องอ้วนเกินไปเด็ดขาดค่ะ การผลัดขนนะคะ เรื่องของขนไซบีเรียนนั้นนะคะ เป็นเรื่องที่เจ้าของปวดหัวมากที่สุดเลยค่ะ เพราะว่าโดยธรรมชาตินั้นนะคะ สุนัขสายพันธุ์นี้จะมีขนเยอะมากค่ะ เพื่อป้องกันอากาศหนาวค่ะ จากถิ่นกำเนิดในไซบีเรียนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาผลัดขนจึงอาจทำให้มือใหม่หลายคนตกใจว่าน้องกำลังเป็นโรคหรือเปล่า ทำไมขนถึงร่วงเยอะขนาดนี้ แต่ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะปีหนึ่งน้องจะผลัดขนแค่ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นค่ะ ครั้งหนึ่งนะคะก็ประมาณเดือนหนึ่ง ระหว่างนี้นะคะ เตรียมเครื่องดูดฝุ่นเก็บไว้ได้เลยค่ะ การอาบน้ำนะคะ ถึงแม้ว่าจะขนเยอะนะคะ แต่เจ้าไซบีเรียนเนี่ยค่ะ เป็นสุนัขที่รักสะอาดมากๆค่ะ หากไม่ได้ปล่อยให้ไปคลุกขี้โคลน หรือคลุกดินคลุกทรายมาก็ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องอาบน้ำให้น้องบ่อยๆเลยค่ะ เพื่อนเล่นค่ะ คนที่จะเลี้ยงน้องไซบีเรียนนั้นนะคะ จะต้องรู้ไว้เลยค่ะว่า จะเลี้ยงน้องแบบทิ้งๆกว้างๆไม่ได้นะคะ จะต้องมีเพื่อนให้น้องค่ะ จะเป็นสายพันธุ์เดียวกัน หรือว่าคนละสายพันธุ์ก็ได้ค่ะ หากไม่สะดวกจริงๆนะคะ ก็ต้องเลี้ยงไว้ใกล้ๆตัวเรามากที่สุดค่ะ อย่าปล่อยให้น้องเหงานะคะ ถ้าน้องเขาเหงามากๆเนี่ย น้องอาจจะอาละวาดนะคะ หรืออาจจะเฉาตายได้เลยค่ะ เสียงเห่าค่ะ สบายใจได้เลยนะคะว่าน้องไซบีเรียนทั้งหลายเนี่ยค่ะ ไม่ใช่สุนัขพันธุ์ปากเปราะที่จะเห่าไปทั่วนะคะ สิ่งที่คนเลี้ยงส่วนใหญ่มักจะเจอก็คือ เสียงบ่นงึมงำค่ะ เวลาไม่สบอารมณ์มากกว่านะคะ แต่ก็มีบางครั้งนะคะที่น้องนึกจะหอน ก็หอนยาวๆค่ะ ซึ่งก็ อาจจะไม่เหมาะนะคะสำหรับคนที่ขวัญอ่อนเท่าไหร่นักค่ะ ค่ะและสำหรับทั้งห้าข้อนี้นะคะ คือสิ่งที่คนอยากเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์ Siberian husky ควรรู้นะคะ หากมั่นใจว่าไม่สามารถรับมือได้ก็ไม่สมควรเอามาเลี้ยงเป็นอันขาดค่ะ เพราะจะทำให้ไม่แฮปปี้กันทั้งคนเลี้ยงและก็ตัวน้องเองเลยค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูเรื่องอาหารกันค่ะ ไซบีเรียนนั้นนะคะ กินอาหารวันละสองมื้อค่ะ ผู้เลี้ยงควรให้อาหารที่มีคุณภาพกับน้องนะคะ ในปริมาณที่ไม่มากหรือน้อยจนเกินไปค่ะ ประมาณสองครั้งต่อวันค่ะ โดยผู้เลี้ยงควรทำให้อาหารของน้องนั้นนะคะ แต่ละมื้อมีความน่ากินค่ะ เพราะน้องไซบีเรียนนั้นนะคะ ส่วนมากมักจะมีปัญหาเรื่องกินอาหารยากค่ะ แล้วก็เบื่ออาหารง่ายค่ะ และจะยอมอดอาหารเป็นเวลาหลายวันค่ะ หากอาหารที่ผู้เลี้ยงให้อาหารที่ไม่ถูกปากของน้องค่ะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับสภาพอากาศกันค่ะ น้องหมาไซบีเรียนนั้นนะคะ สามารถที่จะอยู่ในสภาพอากาศที่ร้อนได้นะคะ ในระดับหนึ่งค่ะ แต่สุดท้ายแล้วด้วยลักษณะที่ขนที่มีสองชั้นนะคะ แล้วก็มีความหนานั้นค่ะ ทำให้ร่างกายของเขาระบายความร้อนได้น้อยค่ะ ดังนั้นในบางครั้งพวกเขาก็ต้องการพื้นที่ที่มีความเย็น อย่างเช่นห้องแอร์ค่ะ หรือไม่ก็อาจจะใช้วิธีให้พวกเขาอยู่ในพื้นที่ที่ระบายอากาศได้ดีค่ะ และอาจใช้พัดลมไอน้ำเป็นตัวช่วยด้วยก็ได้ค่ะ siberian husky นั้นนะคะ เป็นน้องหมาอีกหนึ่งสายพันธุ์ค่ะ ที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆในประเทศไทยค่ะ เป็นน้องหมาในฝันของใครหลายๆคนค่ะ แต่ผู้ที่อยากจะเลี้ยงหลายคนก็มีความกังวลใจนะคะว่าจริงๆแล้วไซบีเรียนนั้นนะคะ ซึ่งเป็นน้องหมาที่มาจากเมืองหนาวเนี่ย สามารถเลี้ยงได้ในอากาศที่แบบร้อนหรือไม่นะคะ ด้วยการที่อากาศที่ค่อนข้างร้อนในเมืองไทยนะคะ ทำให้ไซบีเรียนที่เป็นน้องหมาสายพันธุ์ที่มาจากเมืองหนาวอ่ะ ต้องการการดูแลเป็นพิเศษค่ะ และการดูแลอย่างถูกต้องนี่เองค่ะ ที่จะลดความเสี่ยงในการเกิดปัญหาผิวหนัง และขนในไซบีเรียนได้ค่ะ ไซบีเรียนต้องได้รับน้ำอย่างเพียงพอนะคะ การให้ไซบีเรียนกินน้ำให้เพียงพอในช่วงที่มีอากาศร้อนมากๆนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นค่ะ โดยน้ำที่เหมาะสมคือ น้ำที่ไม่เย็นจัดค่ะ ควรให้น้ำวันละประมาณ แปดถึงสิบหก ออนซ์ค่ะ แต่ถ้าหากอากาศร้อนมากขึ้น เจ้าของก็อาจจะใช้วิธีให้ไซบีเรียนเลียน้ำแข็งบ้างค่ะ เพื่อเป็นการระบายความร้อนค่ะ เจ้าของควรเช็คชามน้ำนะคะ ของพวกเขาด้วยนะคะ เป็นประจำ เปลี่ยนน้ำทุกวันค่ะ หมั่นเติมน้ำไว้ให้เต็มเสมอค่ะ และถ้าพบว่าไซบีเรียนเริ่มกินน้ำน้อยลง ให้ลองใช้วิธีดึงดูดความสนใจของพวกเขานะคะ ด้วยการให้น้ำที่มีการเคลื่อนไหวค่ะ เช่น น้ำจากน้ำพุสำหรับสัตว์เลี้ยงค่ะ จัดการขนไซบีเรียนอย่างถูกต้องนะคะ จะช่วยระบายความร้อนได้ค่ะ ยังมีหลายคนนะคะที่เข้าใจผิดคิดว่าเมื่อถึงช่วงที่มีอากาศร้อนจัดนั้นนะคะ การโกนขนออกให้เกรียนจะช่วยให้ไซบีเรียนเย็นสบายตัว แต่รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วนั้นนะคะ ขนคือสิ่งที่จะช่วยป้องกันอากาศร้อนให้กับพวกเขาได้ค่ะ ในทางกลับกันนะคะ การโกนขนหรือไถขนให้เกรียนนั้นนะคะ จะทำให้ผิวหนังของไซบีเรียนได้รับความร้อนจากแสงแดดโดยตรงค่ะ เสี่ยงต่อการเกิดโรคผิวหนังอักเสบได้ง่ายมากๆค่ะ แถมยังอาจทำให้เกิดอาการผิวแพ้ได้ง่ายอีกด้วยค่ะ วิธีที่ดีที่สุดที่ควรทำนะคะ ก็คือควรแปรงขนเสียของไซบีเรียนนะคะ ออกทุกวันอย่างสม่ำเสมอค่ะ และเล็มขนในจุดที่จะช่วยระบายอากาศได้ง่ายค่ะ เช่น ซอกเท้า อุ้งเท้า แค่นี้ก็จะช่วยให้ร่างกายของไซบีเรียนระบายความร้อนได้ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะ ค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือควรที่จะพาไซบีเรียนไปว่ายน้ำหรือว่าเดินเล่นกันบ้างนะคะ การออกกำลังกายเล็กๆน้อยๆนะคะสำคัญสำหรับน้องหมาพันธุ์นี้มากค่ะ แต่สำหรับเมืองร้อนแล้วนะคะ ต้องเลือกเวลาค่ะ และรูปแบบการออกกำลังกายให้เหมาะสมมากขึ้นค่ะ ซึ่งก็คือการเดินเล่นในช่วงเช้ากับเย็นค่ะ เป็นช่วงเวลาที่อากาศเหมาะสมที่สุดค่ะ อุณหภูมิไม่สูงเกินไปนะคะ และไม่ควรให้น้องออกกำลังกายอย่างหนักค่ะ อย่าลืมแบ่งเวลาพักให้น้องๆด้วยนะคะ ส่วนอีกวิธีนะคะที่ดับร้อนให้น้องได้ ทั้งได้ออกกำลังกายไปในตัวด้วยก็คือการว่ายน้ำค่ะ กิจกรรมที่เหมาะสมอย่างยิ่งสำหรับเมืองร้อนนะคะ นอกจากน้ำจะช่วยดับร้อนน้องได้แล้วนะคะ น้องๆยังได้ออกกำลังกายร่างกายทุกส่วนอีกด้วยค่ะ ค่ะ เพียงเท่านี้นะคะ ก็จะช่วยให้น้อง siberianhusky เมืองร้อนมีสุขภาพที่ดีค่ะ หมดปัญหาผิวหนังทุกประการนะคะ มีขนสวยแข็งแรง และอย่าลืมพาน้องไปพบคุณหมอ ตรวจสุขภาพกันบ่อยๆ เพื่อป้องกันการเกิดโรคและดูแลสุขภาพน้องๆ ที่เรารักกันด้วยนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นข้อมูลนะคะ ที่ทางช่องเรานำมาฝากสำหรับท่านที่ต้องการที่จะเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์ Siberian Husky ค่ะ ค่ะและสำหรับท่านที่ต้องการที่จะแนะนำทางช่องเรานะคะ เกี่ยวกับการเลี้ยงดูน้อง Siberian Husky นะคะ ท่านสามารถที่จะคอมเมนต์ลงในช่องที่แสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ค่ะทางช่องเรานะคะได้รับน้อง Siberian Husky นะคะ มาอยู่กับเราจำนวน สอง ตัวค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ตัวหนึ่งนะคะเป็นน้อง Siberian Husky นะคะ เพศผู้ค่ะน้องอายุ สี่ เดือนค่ะ น้องมีชื่อว่าเลโอค่ะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นน้อง Siberian Husky เพศเมียค่ะ น้องมีอายุ เจ็ด ย่าง แปด เดือนค่ะ น้องมีชื่อว่าไลกาค่ะ ค่ะก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์ แชร์ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับทางช่อง D A D channel ของพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ